السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ขอความสันติสุขความสำเร็จจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานแด่ ประธานจัดงานและและผู้มีส่วนร่วมทุกท่านในงานอิสลามเสวนาสัมพันธ์ครั้งที่ สิบสาม นี้ สุนทรพจน์เรื่องเยาวชนมุสลิม และการใช้มือถืออย่างมีสติ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โทรศัพท์มือถือในยุคนี้ถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าถึงความรู้ และติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันหากเราใช้โดยขาดสติ ก็อาจเป็นภัยที่ทำลายทั้งเวลา ศรัทธา <coughs> และอนาคตของเราได้เช่นกัน เยาวชนมุสลิมควรมีการแยกแยะ ในการใช้โทรศัพท์ เราควรรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ เช่น การใช้เพื่อศึกษาอัลกุรอาน หาความรู้ด้านศาสนา และสื่อสารสิ่งที่สร้างสรรค์ <coughs> และอะไรคือสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง เช่น การนำไปใช้ ใช้กับสิ่งไร้สาระ <coughs> และสิ่งที่นำไปสู่บาป ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวได้สอนเราว่าหนึ่งในความงดงามของอิสลาม <coughs> คือบุคคล บุคคลคือการละทิ้งสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกัน ดังนั้นโทรศัพท์มือถือควรถูกใช้ ใช้เพื่อ <coughs> สิ่งที่เกี่ยวข้องกันและประโยชน์จริงๆเท่านั้น โทรศัพท์มือถือถ้าเราไม่ฮะแยกแยะไม่ชั่งใจไม่ห้ามใจมันจะเข้าไปอยู่ใน ส่วนที่เราทำความดี ของเราให้ลดหย่อนลง และเราละหมาดเราละหมาดอยู่โทรศัพท์มือถือเข้าในกระเป๋าเสื้อเรา เราจะรู้สึกอย่างไร เราตั้งใจอ่านกุรอานอยู่ มีไลน์เข้ามา เรารู้สึกอย่างไร จะอ่านต่อหรือจะรับ เราสอนหนังสือเด็กๆอยู่ ยังห่วงเล่นมือถือไหม ไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์ยังห่วงถ่ายวิดีโอถ่ายรูป ในขณะที่ทำกิจกรรมนั้นๆไหม และที่แน่ๆเราพบเห็นได้ชัด แทบจะทุกที่บนถนน ขับมอเตอร์ไซค์คุยโทรศัพท์ หรือกดแชทไปด้วย ขับรถยนต์คุยมือถือ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุหลายต่อหลายครั้งมาแล้ว เนื่องจากมือถือ ท้ายที่สุดนี้ผมขอ ขอกระผมขอฝากพี่น้องชาวมุสลิมทุกคนว่าโทรศัพท์มือถือถือเป็น เพียง เครื่องมือ แต่หัวใจและสติของเราเป็นเครื่องกำหนดว่าเราจะใช้มันเพื่อคุณค่าหรือปล่อย ให้มันทำลายเราอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์